สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ reaction อีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมา reaction ของช่องเพื่อนผมเหมือนเดิมครับก็คือ คุณภูผานั่นเอง ซึ่งผมต้องไปดูก่อนครับเป็นนะ คอมเมนต์ช่องไหนยังไม่รู้เลยวันนี้วันนึงพีพีโพสิทีฟนี่ เข้านะครับอันนี้ช่องภูผาเขาเราจะมา reaction กันภูผา Channel อาจจะไม่รู้แล้วนะคะ เพราะว่าผมเลยใช้ช่องนั้นช่องภูผา Channel อาจจะไม่รู้ว่าช่องนั้นไปแล้ว ช่องนี้ครับก็มาติดตามเยอะแยะ เพราะว่าอันนี้เป็นช่องของผมผมเลยเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวเองนะครับ ก็คุณเปลี่ยนเป็นชินจังอะฮะชินจัง ก็อันดับแรกจะมาดูคลิปแรกกันเลยนะครับดูซิว่าคลิปของภูผา
วันนี้เช้า9:30นะครับ พาน้องภูผามาเก็บสตรอเบอรี่
อ๋อ
มาเดิน go
ที่ไหนที่ไหนอยากรู้
ที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับ
นะ
แต่สตรอเบอรี่โดนเก็บไปหมดแล้ว เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ เดินไปเลยลูก อ่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะแล้วนี่ไม่ใช่บ้านนายเหรอหัว
ข้ามไป <laughs>
เอา
ลงไปเลย ไปอีก
แค่นี้ใช่ไหมแค่เก็บสตรอเบอรี่โอเคไปดูคลิปอื่นผมกินข้าวอยู่แน่เนาะแต่ยังไม่ตัดแล้วเดี๋ยวพาเช็คภูเขาทอง
อยู่ในวัยหนุ่ม
อันนี้ผมดูไปแล้วทุกคนดูไปเลยนะผมดูไปแล้ว
วัยสาวยังหนุ่มแน่น นึกถึงว่าจะไปเที่ยวให้สบาย
เนี่ย Golden Mouse เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูเอ้ยใช่ผมยังไม่ได้ดู
เกิด มีสิ่งที่จะต้องทำขึ้น
ไปแล้วครับ
เพื่อท่านผู้เป็นมารดาเพื่อท่านผู้เป็น
ผม อยากดูคลิปมากเลยอยากดู
อันนี้
บิดา
ส่วนตัว
น้องภูผาพาเที่ยวภูเขาทองนะครับ
ครูบาอาจารย์ เรื่องหนักนะไม่ไปนะ
พาเที่ยวภูเขาทอง
ที่สถานการณ์อย่างนี้
วันนี้เป็นวันที่
ภูเขาแบบรวยใช่ไหมร่ำรวยมีทองสอนหาของฟรีโอ้อัด
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนหานี้นะคะ นี่อันนี้
คืออันนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอเราทำตามด้วยดิไอ้ผา
เนี่ย นี่ อันนี้เราจะมาสอนหาครับ
ไหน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 ทำไง
แต่ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจแล้วคุณจะสอนเพื่อ
ให้คุณเข้าไปแมปเดิมเลยเดี๋ยวหาก่อน
แบบไหน
เมื่อวานเผยเล่นกับเพื่อนแล้วก็อัดคลิปไปด้วยแต่เสียงไม่ออก
เป็นไงนะเดี๋ยวผม search ไปครับ
เล่นกับเพื่อน
ชึบเกม item ฟรีนี่ใช่ไหมเป็นไงต้องรอ
แล้วก็อัดคลิปไป
นี่ปุ๊บโอเคเกม item ฟรีเนาะก็เราจะลองเข้ากันมาดูนะครับเอ้ยไม่ใช่ free item ดิ free item game นี่ free item game เนาะแบบนี้ เอ้ย เออ
ไปด้วยแต่เสียงไม่ออกนะ โอเค
ไปหนึ่งไปหนึ่ง คือเพิ่งลงใช่ไหม7 เดือนที่ผ่าน เดี๋ยวนะมันจะนานขนาดไหนเนี่ย คือต้องนานขนาดไหน ผมเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวสำรวจ map ก่อน มันก็เป็น map ที่ แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยรถทรัพย์สิน ทรัพย์สิน เอาเป็นว่า มันแล้วแต่นะ แล้วแต่คนจะเลือกเนาะ ก็เนี่ย ก็มีประมาณนี้เลย ผมขอถามคนเขาหน่อย เฮ้ย อันนี้ผมมีแล้วเนี่ย อันนี้ผมมีแล้วครับ อันนี้ล่ะ บาทหลังเวที อ๋อ เอ้ย ผมซื้อได้เหรอ เอ้ย 0 บาท โอ้โห กดซื้อ ซื้อเลย นี่เป็นไงล่ะ อันนี้ซื้อไปแล้วนะครับ เป็น item เหมือนเดิม ไหน อันนี้เป็นหมวกเหรอ เออ ใช่ อันนี้หมวกครับ อันนี้ล่ะ ไม่ใช่กระโดดไปได้ด้วยนะปึ๊บ เอ้ย เกือบ ชึบ กระเป๋าหุ่นยนต์ อ๋อ ใส่เฉยนะ ซื้อไม่ได้ โอเค ยกเลิก โบราณ เอาแหละ เกาะนกเพนกวิน ผมว่ายังไม่ไปดีกว่า ผมไปดูตรงอื่นก่อนนะครับ เนาะ เติม game pass <laughs> คนอาจจะไม่ค่อยเห็นผมเติม game pass นะ ก็ แบบนี้ผมไปนะ บ๊ายบายเด้อ นะ แป๊บนึงนะ ไหน เอ้ย กดผิด
มาก็
Free item เหรอ event item
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่ง
โอเค ฝั่ง
เดี๋ยวเราจะต้องตรงไปสุดน่าจะตรง
เดี๋ยว มันยาว มันต้องยาวขนาดไหนเหมือนเกม Inside เปล่าไม่ใช่ไอเกมจีบสาวอ่ะ เออ มันทางเดินตรงที่จะเจอวิตาขายาวอ่ะ
สุด กัน
เนี่ย
นี่จะหายไหน
เพลงไม่รู้ตีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวตีลิขสิทธิ์นะไปก่อน ของฟรี ของหาของฟรี ของฟรีเท่ๆ
โยนเข้าอ่ะ แต่ไม่ได้อยู่ในวงเนี้ย ทุกคนก็จะไม่ได้นะคะ
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้ลูกบาส ถ้าทุกคนอ่ะทำครบแล้วให้ตามมาครับ ก็ตามมาครับ นี่เข้ามาเลย นี่ตามมาเลยนะครับ ต่อไป แล้วเราก็รอนิดหนึ่ง
โดเรมอนไม่มีกางเกง
โอเคเสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว วิดีโอ15 10 15เหรอ อ๋อ15 1 2 3 4 5 6วันนี้มีอ่ะ ผมด้วย
วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยพระชานขอแม่ย่าสุมาลีว่าอะไรนะลูก
ไอ้ผาทำไมไม่รับเราไปเที่ยว
ว่าเลขอะไรนะ
ฮะ ไอ้เพจอะไรดี
ไม่บอกเดี๋ยวคนอื่นรู้
โอเค เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าเลขที่พระแม่
งวด เลขที่
ที่แม่ย่าสุมาลีบอกไว้จะถูกต้องหรือเปล่านะครับ
มาเห็นคือ 53เหรอหวยออก53เหรอ
ตอนนี้อยู่
บันไดสูงเชียว
ใครที่เป็นเบาหวาน
มิถุนายน บอยโอ้โหเบาหวาน <laughs> อุ้ยรังผึ้งอยู่ที่บ้านเหรอ
ใคร
รังผึ้งเยอะมากอ่ะ
ไหนเข้าไปดูซิใกล้ๆสิ
ไอ้ผาตอนนั้นนายเป็นเด็กอยู่ปะเนี่ย
เขาไม่ทำร้ายภูผาใช่ไหมครับ
น่าจะทำนะเพราะว่ามันเยอะขนาด
ไอ้ผาฮะตอนนั้นนายเป็นเด็กอยู่ปะเนี่ย
<laughs> เขาไม่ทำร้ายภูผานะครับอันนี้เป็นผึ้งที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับเขามาอยู่เองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็
อ๋อ โอเค
นี่ก็
เขามาอาศัยอยู่นี่ได้นานแล้วนะครับน่าจะเกือบ
คอมเมนต์สักนิดนึง
2-3 ปีละ นี่นะฮะเขามาอาศัยอยู่ในบ้านแต่มันอันตรายสำหรับเด็กๆนะครับเด็กๆทุกคนห้ามมาอยู่ใกล้แล้วกันนะครับ แต่เขาไม่ได้ทำร้ายนะครับ
เอาว่าผมไปแล้วนะคะบ๊ายบายเด้อเจอกันพรุ่งนี้
รังใหญ่มากนะครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องกลัวลูก สวัสดีครับ วันนี้
อนาคตผมอาจจะเปลี่ยนใหม่นะเดี๋ยวผมดูคลิปนี้ก่อน
สวัสดีครับ
อนาคตผมอาจจะเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่า
วันนี้ น้องภูผาอยู่ที่ไหนครับ
เนื่องจากไมค์มันเสียงเบาเนาะ
ห้อมอะไรคะ
ก็อาจจะต้องเปลี่ยน
ห้อมอะไรคะ
ห้อมโดฟาร์มใช่ไหมครับ
อุบะเขาขับไอ้ นี่ขำอะไร
อันนี้นั่งกินกาแฟอยู่ที่ห้อมโดฟาร์มบรรยากาศตรงกลาง
ขำอะไร เฮ้ยเดี๋ยว
เขา
เฮ้ย เดี๋ยว เคสโทรศัพท์อันเดียวกับของแม่ผมเลย อย่าบอกนะว่าของแม่ผมก็ขายตรงมาจากไอ้ผา
สวัสดีครับ
ทุเรียนอันนี้ก็ทุเรียนอันนี้ก็โอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บดิ
บรูโน่
อ่านหนังสือนะครับ โอ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์
แก๊งเซิร์ฟแถวบ้านนะครับนำโดยน้องภูผา
นายผา นั่นเป็นด้วย
ไปแล้วครับตอนนี้มาอีกหนึ่งคนแล้วโอ้โห
ไหน
แก๊งเซิร์ฟแถวบ้านนะครับนำโดยน้องภูผา
เสือส้มเป๊ะๆแปลกๆอันนี้ใครเนี่ย โอ้โหปีไหนเนี่ย ช่องนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีคนติดตามด้วยไม่เป็นไร ก็ ช่องภูผาก็ จะเป็นช่องนี้นะบ๊ายบาย